สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมสร้างมากเนาะมาอีกแล้ว <laughs> ก็ วันนี้นะครับผมจะพามาดูเครื่องยนต์เนาะดีเซล2จังหวะนะครับแมน B&W ขนาด 4,900 แรงม้านะครับ เครื่องนี้ก็ทีมงาน KSN Marine Service ของกระผมเนาะพร้อมกับทีมงานเนาะกับทีมช่างเนี่ยหลายๆคน มาช่วยกัน overhaul นะครับ complete set แล้วก็เขาเรียกว่า ตรวจเช็คนะตรวจซ่อมตั้งแต่ แบริ่ง main แบริ่งก้านทัดแบริ่งเนาะทำหลาย ๆ อย่างนะครับผม ครบสูตรเลยทีเดียวกับการ overhaul นะครับ ครั้งนี้ ตามภาพเลยเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า turbocharger นะครับเทอร์โบลูกใหญ่ ๆ เนาะที่ใช้ในเรือ turbocharger นะครับเป็นอุปกรณ์เนาะช่วย boost ช่วยในการอัดนะครับผมอากาศเข้าไปในท่อ ID ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 จังหวะเขาก็เรียกว่าช่อง port เนาะ เพราะว่าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยต้องการปริมาณนะของอากาศนะครับที่จะใช้ในการเผาไหม้ค่อนข้างสูง ซึ่ง แรงดันบรรยากาศปกตินะครับ มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนาะ turbocharger เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ถ้า turbocharger นะครับไม่สามารถที่จะ boost อากาศหรือชาร์จอากาศเนี่ยเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้เนาะ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าไอเสียนะครับสูงนะความร้อนจะสูงมากเลย เนื่องจากเป็นการเผาน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์เนาะความรุนแรงของการเผาไหม้ต่างๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของอากาศนะครับ หรือออกซิเจนนั่นเองที่เข้าไปในห้องเผาไหม้เนาะ ดังนั้นแล้วเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะฮะ ถ้า boost ไม่ได้เนี่ยความเร็วรอบก็จะตกเนาะ ทำความเร็วไม่ได้นะครับ การขนส่งสินค้าก็จะล่าช้าเนาะความร้อนสูงโอ้เยอะแยะมากมาย <laughs> ความร้อนสูงเนื่องจากนะครับ รอบเทอร์โบมันหมุนไม่ได้นะ ตามเขาเรียกว่าอะไรตามสเปคของเครื่องยนต์เนาะมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าไปขวางนะครับ ทางเดินของไอเสีย ในเมื่อมันไปขวางทางเดินไอเสียแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการอั้นนะครับของแก๊สเสียนั่นเอง อุณหภูมิของเขาก็เลยสูงเนาะอาจจะลามไปถึงวาล์วนะทำให้วาล์วไอเสียเกิดการรั่วนะครับ มันขาดวาล์วขาด โอ้เยอะแยะมากมายปัญหานะครับ ถ้าเทอร์โบทำงานไม่ได้ เจ้าตัวนี้นะครับเทอร์โบเรือเนาะลูกใหญ่ๆ เห็นกระปุกนี้ไหมเอ่ยนะกระปุกสีบลอนๆเนี่ยตัวนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวจะซูมมาให้ แบบเจ้าตัวนี้นะครับ มีใช้เฉพาะใน เรือเท่านั้นเนาะเนี่ยกระปุกนี้ เขามีไว้ทำไมนะครับ ผมก็เคยทำคลิปแยกไว้แล้วล่ะเนาะคลิปหนึ่ง เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์นะครับ ในการทำความสะอาด เขาเรียกว่าครีบเทอร์โบฝั่ง turbine นะครับหรือฝั่ง ไปขับไอเสียนั่นเองเจ้าตัวนี้เพราะว่าไอเสียของเครื่องยนต์เรือเนี่ยมันใช้ น้ำมันดีเซลหนักนะครับหรือ ดีเซลหมุนช้านะครับไม่งั้นก็น้ำมันเตาเนาะมันจะเกิดคราบเขม่าเยอะแยะมากมายนะครับที่ตกค้างตามใบเทอร์โบนะครับมันจะทำให้ ประสิทธิภาพในการทำงานของเทอร์โบลดลงนะเขาก็เลยใช้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยเขาเรียกว่าอุปกรณ์การ flush นะครับ flushing อันนี้เขาเรียกว่า flush แข็งเนาะ มันจะเป็นเมล็ดคาร์บอนนะครับ บางที่เขาจะใช้เขาเรียกว่าเปลือกวอลนัทนะ มันจะเป็นก้อนๆแข็งๆนะครับเขาจะอัดไปในกระเป๋านี้แหละพออัดเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็จะใช้ลมนะครับลมแรงดันสูงเนาะ อัดเจ้า สิ่งที่เรียกว่าเม็ดคาร์บอนหรือเม็ดวอลนัทเนี่ยเข้าไปในระบบไอเสียนะครับเข้าไปในระบบไอเสียเจ้าตัวนี้ มันจะมีท่อเข้าไปอยู่เนาะ พอเวลามันเกิดปะทะกับความร้อนสูงมันจะเป็นเขม่านะมันจะเป็นเขม่าแข็งๆ เอาไปปะทะนะครับมันจะวิ่งเข้าไปปะทะกับ พวกคราบเขม่าต่างๆที่ติดกับอุปกรณ์เทอร์โบเนาะมันก็จะทำให้ใบหรือครีบต่างๆของ turbocharger เนี่ยสะอาดขึ้นว่าอย่างนั้น <laughs> เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เป็นเขาเรียกว่า วัสดุนะครับที่สามารถเผาไหม้ได้เนาะสามารถที่จะกลายร่างเป็น ขี้เถ้าถ่านได้ทำนองนั้นแหละเจ้าตัวนี้ ส่วนฝั่ง ID นะฝั่ง ID เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดินทางมาถึงแล้วฝั่งท่อ ID นะครับนี่เจ้ากระเป๋าตัวนี้มันก็เป็นกระเป๋าน้ำยานะครับสำหรับใส่น้ำยาทำความสะอาดครีบเทอร์โบฝั่ง ID นะครับหรือฝั่ง blower ฝั่งทางดูดเนาะ แล้วแต่ใครจะเรียกแหละบางคนเขาจะเรียกฝั่ง blower บางคนก็เรียกฝั่งทางดูดเนาะทำนองนั้นแหละ มันจะเป็นน้ำยานะครับเป็นของเหลวเนาะ ที่เอาไปใส่ในกระป๋องนะครับเมื่อครบอายุการใช้งานเนาะถึงเวลา service นะถึงเวลาที่ต้องทำการ flush นะก็เรียก flush น้ำยาเนาะก็จะเอาน้ำยามาใส่ในกระป๋องนี้นะครับผมแล้วก็ จะอัดลมเข้าไปนะครับน้ำยามันก็จะไหลเข้าไปในระบบ ของไปผสมกับอากาศเนาะผสมกับอากาศแล้วเนี่ยเมื่ออากาศเข้าไปปะทะกับใบนะครับฝั่งเทอร์โบทางดูด มันก็จะทำการชะล้างสิ่งสกปรกพวกคราบน้ำมันคราบเขม่าเนาะที่เล็ดลอดจากกรองนะครับที่ไปเกาะกับใบเทอร์โบเนาะทำให้ประสิทธิภาพนะครับของการทำงานของเทอร์โบเนี่ย เขาเรียกว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยฮะยี่ห้อเขา เมดนะครับมิตซูบิชิเมดเทอร์โบเจ้าตัวนี้เป็นเทอร์โบขนาด420 นะครับ420 นี่ก็ใหญ่มโหฬารบานตะไทย <laughs> ผมไม่แน่ใจนะว่า420 มันคืออะไรน่าจะเป็นเลขของขนาดใบทางดูดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจลูกนี้ก็ใหญ่เติบพอสมควรนะครับผม มูลค่าก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ตามที่ผมเคยถามมานะสำหรับผู้รู้เขาเคยบอกไว้เนาะ ราคานะครับของเครื่องยนต์หนึ่งเครื่องเนาะ เครื่องยนต์หนึ่งเครื่องเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับคือราคาของเทอร์โบ สำหรับเทอร์โบลูกใหญ่ๆเนาะบางเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยเนี่ยเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายในเรื่องของขนาดของเทอร์โบเนาะยิ่งใหญ่ยิ่งแพงเนาะเขาก็จะเลยใช้เขาเรียกว่าเทอร์โบลูกเล็กลงมาหน่อยแต่ใช้2ตัวทำนองนั้น2ตัว3ตัวเนาะ สำหรับเครื่องยนต์ใหญ่ๆจริงๆนะอันนี้เดี๋ยวหันมาก่อนแน่เข้ามาในถึงของเครื่องยนต์แล้วกัน เครื่องยนต์นะครับยี่ห้อ Man and W เนาะขนาด 4,900 แรงม้านะครับเกือบ 5,000 เลยทีเดียวเกือบ 5,000 แรงม้าเนาะเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล2จังหวะแบบ MC นะแบบ MC เนาะแบบ MC นะครับลักษณะเด่นของเขาคือจะไม่มีกระเดื่องกดวาล์วเนาะเครื่องยนต์ดีเซล2จังหวะนะครับจะมีเฉพาะวาล์วไอเสียเนาะแล้วก็เขาไม่ใช้นะครับระบบกระเดื่องกดวาล์วนะนี่ MC แล้วก็นะครับ เสื้อสูบเนาะเสื้อสูบนะครับเขาไม่ได้มีหน้าที่นะครับทำการหล่อเย็นกระบอกสูบนะ กระบอกสูบนะครับเขาจะตั้งโดไว้บนเสื้อสูบเลยนะครับแล้วก็ใช้เขาเรียกว่า jacket cooling นะครับหรือ collar นะครับเป็นปลอกเขาเรียกว่าปลอกหล่อเย็นเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ เขาเรียกว่าปลอกหล่อเย็นนะครับเป็นการหล่อเย็น กระบอกสูบเนาะภายนอกเสื้อสูบนั่นเองนี่ ตามเขาเรียกว่าตามตำราเนี่ยเขาจะมีไว้บอกว่ากระบอกสูบมี2ประเภทนะก็เรียกว่ากระบอกเปียกกับกระบอกแห้งแต่เจ้าตัวนี้เป็นกระบอกเปียก แบบหล่อเย็นนอก เสื้อสูบนะเพราะว่ามันเป็นการใช้ปลอกเนาะเสื้อกระบอกสูบเขาไปนั่งไว้บนเสื้อสูบเฉยๆนะครับนั่งไว้แล้วก็มีโอลิงมีปะเก็นเนาะ ป้องกันการรั่วซึมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งของเครื่อง MC นะก็คือว่า ช่วงชักนะครับของเขาจะยาวนะดังนั้นแล้วแรงม้าของเขานั้นจะค่อนข้างสูงพอสมควรเลยเครื่องนี้มีทั้งหมด5สูบเนาะมีแค่5สูบเองนะแต่กำลังม้านี่เกือบ 5,000 เนาะ 4,900 แรงม้าเลยทีเดียวเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นท่อน้ำมันนะเป็นท่อน้ำมันเครื่องนะเจ้าตัวนี้เป็นปั๊มนะครับเป็นข้างในเป็นลูกกระทุ้งเป็นลูกปั๊มเนาะ ควบคุมการทำงานลูกปั๊มด้วยเพลาลูกเบี้ยวเนาะเพลาลูกเบี้ยวก็จะมาเตะนะครับสร้างแรงดันในน้ำมันเนาะพอแรงดันมีน้ำมันปุ๊บก็จะทำหน้าที่ไปกดวาล์วนะให้เปิดนะครับส่วนการปิดวาล์วนะครับเขาจะใช้ลมนะ ควบคุมการปิดวาล์วด้วยลมนะครับผ่านสมองกลเนาะ โดยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะใช้ เขาเรียกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับคอมพิวเตอร์ควบคุมก็ได้เนาะแล้วแต่ความทันสมัยของเครื่อง <laughs> เครื่อง MC เนาะนี่ เป็นเครื่องยนต์ที่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล2จังหวะนะ มันก็แปลกๆดีเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระบบกลไกนะครับของวาล์วเนาะเขาจะใช้กระเดื่องบ้างใช้เพลาลูกเบี้ยวบ้างเนาะมันก็มีหลายระบบเนาะแต่เจ้าตัวนี้ใช้ระบบน้ำมันนะครับในการเปิดวาล์วแล้วก็ใช้ลมในการปิดวาล์ว <laughs> ปิดวาล์วไอเสียเนาะเครื่องยนต์ดีเซล แล้วมีอะไรเอ่ยจะมาโม้ให้ฟัง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะมีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะพาดูแล้วกัน เจ้าตัวนี้ ก็อยู่ในช่วงของการประกอบเนาะประกอบก็ เหลือแต่เฟอร์นิเจอร์ด้านบนนะด้านบนเฟอร์นิเจอร์ด้านบนก็พวกลายท่อลายน้ำมันต่างๆน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำหล่อเย็นเนาะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าหมายกำหนดนะในการส่งงานลูกค้าเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะก็เรียกว่า ดูดร้อนกันเป็นทิวแถวนะครับแหมเร่งกันแบบสุดๆเนาะกับทีมงาน KSN ของเรากับเครื่องยนต์ดีเซล2จังหวะเนาะ5สูบเรียงเนาะแบบ MC นะก็ คลิปสั้นๆกันละกันสำหรับช่วงนี้ เอามาฝากนะครับกับ FC นะครับกับผู้ชมเนาะที่สนใจในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องกลเกี่ยว ในเรือนะครับเรือเดินสมุทรเนาะขนาดใหญ่ๆก็เอามาฝากกันครับผมแค่นี้ละกันสวัสดีครับ